เนี่ยครับวันนี้จะมาปลูกต้น ม่วงมงคลครับ เนี่ยครับ ใบมันนะครับ เพราะว่ายอดอ่อนมันจะม่วงนะครับ มันก็มีเส้นใบเนี่ยคล้ายๆม่วงๆนิดๆเนี่ยเนี่ย นี่ก็ไม่เคยปลูกนะครับเนี่ยเห็นโขดมันสวยน่ารักน่ารัก แล้วก็เอามาปลูกดูนะครับ ก็ปองปลูกคล้าย มะยมเงินมะยมทองเนี่ยนะครับ เนี่ยครับได้มาก็เดี๋ยวปลูกกันเลยครับ ดินก็คงใช้สูตร เนี่ยครับ เอาดินที่เราหมักนะครับมีแกบดิบ ขี้วัวแล้วก็ขุยขุยมะพร้าวนะครับ หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ลำนะครับ ทิ้งประมาณเดือนให้จับแล้วไม่ร้อนนะครับ แล้วก็เอามาส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟส่วนหนึ่งครับผสมให้เข้ากันนะครับ นี่ครับผสมไว้บ้างแล้วครับเนี่ย ให้ร่วนๆนะครับตรงนี้ให้ร่วนไปก่อน แล้วหากระถางมา นี่ครับแล้วลอง ก้นด้วย หินหินทุบนะครับ เนี่ยครับ มีสองกระถาง เราก็ ใส่ดินที่เราผสมไปเลย ครับ นะครับใส่แล้วก็ เนี่ยครับใครจะเนี่ยครับต้นม่วงมงคลเราเราจะปลูกไปเลยนะก็ได้นะครับ แต่บางทีมันมีแผลเนี่ยครับทาปูนแดงไว้ ก็เลยส่วนใหญ่ผมมีประสบการณ์นะครับ ใส่แล้วมันโดนดินเนี่ยมันจะเน่าครับบางทีมันเชื้อโรคเข้าแผล ก็เลยใช้วิธีนี้ครับ เอา หินภูเขาไฟนะครับ โรยไปก่อนหน่อยนึง นิดหน่อยนะครับ ไม่ให้มันโดน แล้วก็เอาต้นม่วงมงคลของเราเนี่ยครับ ปลูกไป เนี่ยครับ แค่นี้มันจะไม่ค่อยเน่านะครับ นี่ครับ พอปลูกแล้วก็ เอาหินภูเขาไฟโรยนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ครับแล้วเดี๋ยวรดน้ำรดรดน้ำด้วยยาผสมยาเร่งรากด้วยนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ปลูกไม่ยากครับ เดี๋ยวรออัปเดตดูนะครับว่ายังไง เนี่ยครับ อีกต้นเดี๋ยว เดี๋ยวปลูกนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ปลูกแล้วก็ประมาณเนี่ยโขดนะครับ อีกต้นก็ นะครับ เดี๋ยวรดน้ำผสมยาเร่งรากนะครับ นะครับ โดยรวมๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแตกใบอ่อนนะครับ นี่ครับม่วงมงคลครับที่ได้จากเมืองกาญนะครับ ตัวนี้ สองต้นนี้สองต้นนี้ก็ปลูกมา สามเดือนกับสองวันแล้วครับ ก็อีกต้นหนึ่งยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งเริ่ม เนี่ยครับต้นนี้ เริ่มแตก ยอดเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆเนี่ยครับ เริ่มแตกแตกไปเล็กๆมาแล้ว ก็ปลูกนานเหมือนกันครับรดนี่รดน้ำ อ่า วันเว้นวันนะครับ รดวันเว้นวันแล้วก็แดดก็แดดเช้านิดหน่อยครับ สองสามชั่วโมง นะครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับม่วงมงคลครับม่วงมงคลตัวนี้มาจากเมืองกาญนะครับ แตกใบเล็กๆนะครับนี่ นี่ปลูกมาสามเดือนกับห้าวันนะครับ แต่ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่โขดมันครับ แล้วแต่ชอบนะครับ โขดใหญ่โขดเล็ก มีรากเยอะไม่เยอะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ นี่ครับม่วงมงคลครับตัวนี้ ปลูกมาสามเดือนกับสิบเอ็ดวันแล้วนะครับแล้วก็ที่ถ่ายครั้งที่แล้วนะครับใบเล็กครับตอนนี้ครับห่างกันเจ็ดวันครับ ใบก็เริ่มออก เนี่ยครับตรง ตรง เส้นใบเนี่ยครับก็ออกม่วงๆแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เส้นใบเนี่ยครับมันจะออกม่วงๆนิดๆครับ เนี่ยครับม่วงมงคลเมืองกาญจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับม่วงมงคลครับนี่ปลูกมา สี่เดือนกับยี่สิบสามวันแล้วครับ นี่ต้นแรกนะครับที่คราวที่แล้วถ่ายถ่ายไป แตกใบ ใหญ่แล้วแล้วอีกต้นหนึ่งเพิ่งเริ่มแตกนะครับมีตรงนี้ กับยอดนี่ครับ แตกมาแล้ว นี่ใบนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ต้องอดทนหน่อยปลูกแล้วก็ใช้เวลาเกิดจะแทงใบมา นานมากครับ เนี่ยครับ มียอดตรงนี้เล็กๆเนี่ยครับ นี่ครับม่วงมงคลครับ เนี่ยครับ ซูมให้ดูใบใกล้ๆนะครับ กับอีกจุดหนึ่งที่มัน มี มีใบเล็กๆครับ แทงยอดเล็กๆมา เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ยอดเล็กๆแล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงครับ นี่ครับ ม่วงมงคลครับ นี่ตัวนี้ปลูกมาห้าเดือนกับเก้าวันแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นโขดครับ เป็นส่วนใหม่จะเป็นรากเลื้อยๆพันไปพันมานะครับ ส่วนใหญ่จะหาแบบพวกที่เป็นโขดกลมอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับก็จะเป็นเป็นก้อนก้อนรากก้อนก้อนรากประมาณนี้ครับ ก็สวยดีนะครับ มงคลตัวนี้คือ ตรงเส้นใบเนี่ยจะจะจะม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับม่วงมงคล ก้านใบนะครับออกดอกม่วงๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังใบก็หลังใบมันก็จะออกม่วงนิดๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับหลังใบครับหลังใบก็ออก มีม่วงเล็กๆนะครับ ม่วงแบบ น้อยๆครับ เป็นขนขนม่วงๆเล็กๆนะครับ เนี่ยครับเป็นไม้โขดเล็กๆน่ารักเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับว่าใบมัน สวยชอบถูกใจก็ลองหามาปลูกดูครับปลูกไม่ยากนะครับตัวนี้ ก็แต่อาจจะเกิดจะขึ้นนานหน่อยนะครับตัวนี้ก็นานผม ใช้แดดครึ่งวันเช้านะครับก็ ทิ้งไว้เลยครับประมาณครึ่งวันก็ตามเวลาที่บอกไปนะครับเผื่อจะแตกใบมาก็พอสมควรนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนที่เอามาเนี่ยเราเอามาช่วงหน้าหนาวหรือเปล่ามันเลยพักตัว ถ้ามาหน้าอื่นนะครับอาจจะแตกใบไวกว่าก็ได้นะครับ แล้วลองหามาดูนะครับใครชอบไม้โขดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ